มันทำให้เรามันทันเดอร์
skill สองใส่เพื่อนมันจะให้ทำทำให้วิ่งไวขึ้น เนี่ยดูนะหมีดูนะหมีดูความเร็วหมีนะ
อ่ะ
มันแก้หวานได้ด้วย
ดู ปึ๊บเห็นปะ
เออว่ะ
วิ่งไวขึ้น
วิโล
reloading
อะ ช้าเลย เอามึง
มันแก้หวานได้ด้วยนะเว้ยที่สองอ่ะ คือสองมาจาก
ได้หมดอะ
โอ้โหเยี่ยม
เคยซื้อฟอร์
ทันเดอร์เล่นยังไงน่ะ
ไปทำไม
เล่นไม่เป็น
ไปทำไม
ไม่ทัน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 มองตรง
เคยซื้อฟอร์เคนนะ
ตอนแรกก็มาจิ้ม
ฟอร์เคนล่างธรรมดา
เอ้ยฮัมมอยทำไมตัวทำไมตัวรู้สึกมัน เอ้ยทำไมเหมือนมันซูมเข้าไปเลยอะ เหมือนทำไมภาพมันใหญ่ๆอะ
ก็เดิน
หรือคิดไปเอง
เคยซื้อเคยซื้อฟอร์เคนกันบ้างนะ
ค่าซื้อค่าซื้อ
ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย ก็เล่นของฟรีอยู่ มีอวตารแต่ไม่มีตัว
มีซื้อป่ะ
ฮะคอลลาเจนเหรอ
เออ
ไม่ซื้ออ่ะ
ทันเดอร์สายอะไร
ไอ้แทงเลย
ทันเดอร์สายช็อต
ตอนแม่งเลย
ช็อตมั้ง
อืม ทำไมมึงไม่เอา skill แรกวะ
เดี๋ยวรอก่อนดิรอเวลสองเดี๋ยวเอา skill ให้
ฝั่งหัดใหญ่เปิด
เดี๋ยวเพื่อน
ทำมันกูก็ชิบหายเนี่ย
เดินกันเหล็กแม่งแจก
เอาว่าไม่แจก
เอเอาเอาเอา double ไปใช้ไปเอ
ดูเด็ดูเด็ คือข้านอนเด็ก
ไม่เหรอครับ
มึงนอนทำไมอ่ะเฮ้ย เขากำลังสู้กันที่นี่มันถอด
เห็นเอยิงแรงอะ แต่ขอขวดคืนด้วยนะ <laughs>
บอกตรงเลยแย่กูกู อืม
โอ้กันเลดดิ้นอะ
ทันเลือดใส่ช็อต
กันเลดดิ้นอะ เออฮามอย โอ้โอ้
ไปไหม
ขวดขวดหน่อยจ้า
เปิดครับผมหมดแล้วครับ แขนมันจะ
ปวดรถจ้า
เราที่แบบ แล้ว
ไม่ได้เปิดรับรถ
อ่าไม่มีแบล
โอ้ยดึงแล้ว ได้ได้ที่
แม่
เมื่อกี้ทำอะไรลงไปอ่ะ
ตรงไม่เจ๋งโกง
ไม่เห็นเลย
ก็ได้ออกรีมานาที แม็กอะออกรีมานานหน่อยนะ
ได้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  เมื่อกี้มันเกิดขึ้นไวมากเลย
ประเด็นเลยแค่เราหรือใครมันจะชนะวะ
ก็ชนะกูว่าเราชนะมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาเรียมานะให้ไม่เป็นไร
เดอแคนใหญ่
เดี๋ยว รู้สึกมันจะดักยิงแล้ว มันเล็งดึงแล้ว
รู้ไหมว่ามันรออะไร รอกระเล็บดึงอะ
หมุนจ๋า ขอช็อตหน่อย ขอบคุณ ขอโคโนสขอหน่อย อุ๊ยใบเอา
บอกตรงมันดึง
ทำไข่
มันดึงใครอ่ะแม่ขอดิ
เฮ้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เอาไป
ให้เอดีกว่าไหม เอตัวยิงนะ
เอ๊ยอย่าวิ่งหนีทำไม กดไปแล้วขอกดคืน
เอกดกดไปหนึ่งรอบดิ
มันเดินติดอีก ตายแล้ว ตายแล้วเออโอ้ยดิ้น มูนดิ้น อุ้ยไม่
ดึงดึงแล้ว
ไม่ อุ้ยโอ้ตาย มังกี้เกียร์น่ะ
ไหนบอก
บอกแล้วไงว่าผมเนี่ยสนับสนุนอยู่ข้างหลังเสมอ
ปริเคน support ครับ
ขอบคุณอ่ะ
เอา
<coughs>
มันไม่เอากลับไง
กูละเงิบ
เฮ้ยเราขวดอะ <laughs> เอ๊ะ เอมีรีมานานแล้ว
เอเก็บเทปไปให้
เอาขวดมา งั้นข้ามันต้องออกรีมานานะเอ ออกก็ได้จะได้รีเยอะ
บอกตรงจิ้มคีปแรงมาก
โอ้
เออ
ตายแล้ว
กินตัวปลอม
อ่ะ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 
กิวตัวปลอมแค่ดึงก็น่าจะรู้แล้วนะ
อ่ะอ้าวไม่มาใส่ skill หนึ่งด้วยนะ
ยังยังมีการ skill สองอะทุบอะ
เป็นหนึ่ง
เออใช่ skill หนึ่ง
เออ
ยังไงยังไง เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้คีปตัวนี้ยังไม่ได้
มึงรู้จักไอ้มันรอสายทำ support ป่ะวะ
เงือก เออไอไอแม็ก
เขาบอกว่าไม่ไม่ได้คิว
นี่มึงสั่งไว้ให้ใครเลยเฮ้ย แค่รูนเนี่ยนะ
ตายแล้ว ยังไงวะฮะ ยังไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยคลิปยิงคลิปยิง
นี่เราเป็นมิดมอสายเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้ยคลิปยิงอ่ะเจ็บ ไงวะ
แยะ
เดินซ่าเดินซ่า
แยะ
ยังไงยังไง
แรงมาก
ยังไงเฮ้ย อ้า เนี่ยเปิดให้แล้วไม่ตามมันเลย คือเมื่อกี้เปิดให้หมี เชื่อค่ะดิ
บอกตรงว่าใครมาเล่นอะ
แขนผมเนี่ยโหด
แม่งกัดกันติเลยไงกูรู้เลย
บอกแล้ว
เดี๋ยวเรียกมานาให้
รอค่าแป๊บ
อืม มาเป็นแบบเยอะ แม็กยังเวลห้าอยู่เลย มีแม็กเวลห้าอยู่คนเดียว
โอ้ย
เริ่ม
ของใครวะเนี่ย ของอ่ะ ของใครอ่ะ
อะไรอ่ะ ขอคลิปตัวนี้ไม่ให้ไม่ให้
นี่เก็บเลยเก็บ
นี่เก็บเลย
เก็บที่ ใครที่มีขวดอะเก็บ
มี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 
เก็บเองแม็กมี
ไม่ให้ เดินติดทำไม
ตาม ตาม อ่ะประเด็นคือกูไม่ได้คลิป
นักเรียนมานะให้หน่อย
กวนตีนคนจอแปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นเล่น เอ้ยเล่น
ไม่เล่นเลยครับแบบวิ่งไล่ตี
เล่นเล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยาอยา
รอครับเลยนะ
ยังไง ยังไง ไม่ไม่ ยังไงนั่นอันติไปแล้วอันติไปแล้วเล่นเล่น อันติแรงเสมออันติแรงเสมอ บอกแล้วไม่อันติรอล้าครับ โอ้ย ไม่อยากล้างอ่ะ
อ่ะ
ใจดีขนาดไหน
กูติเพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้
โอ้โหโดนไป
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย หมีอย่าให้ตายเปล่าหมี เออ ดิน
ไม่ตายเปล่าแล้วแม็ก
ได้ รู้เรื่อง รู้เรื่อง เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้ว อ่า
ยิงมานะให้หน่อยฮะ
เอกดใช้หน่อย
ยิงมานะ
โอ้ตายหายแล้ว
เอกดใช้เลย double damage อะ
เจ้าห้ามตีเลยข้าข้าตี เอ๊ กดขวดเปล่า
กดได้ก็ดี
ไป
มันจะดึงอย่างเดียวเลย
เอามาคืน
ปักวาง
ประเด็นเลยบวกกันยัง
มันจะดึงค่ายตัวเดียวเลยนะ
แล้ว
แล้วค่านี่ก็ยิ่งเทียบค่ายอยู่
เริ่มดัง อ่า
แรงสัตว์
อืม <coughs> ประเด็นเลยดึงไม่
มันดึงใครวะ เมื่อกี้ใครติดอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว อุ๊ย โทษ โอ้ย
โดนขอบคุณครับ
เรียนมานะให้ด้วย เอายี่สิบวิ
เฮ้ยเฮ้ย
เออยังดีนะครับที่ฝั่งมันไม่มีเอ่อตัวอะไรนะ อันเดอร์ไม่งั้นกูตายแน่ๆบางที ผ่าดิ้นผ่าดิ้นผ่าดิ้น
อ่าแต่ผมไม่ทันเดอร์ไง อุ้ย ยังไงวะ
แต่ทางที่ดีคือทันเดอร์อยู่ฝั่งเราไง
นะ กดเรียนมานะให้หน่อย
ช็อตระยะไกลเลย
แค่เราจะเป็นแครี่ดังสุดในโลกทุย
อะไรนะ
เอาตุ๊บมาไปแดกเลย จุกตาจิก
เรียนมานะให้
ใครมันเล่นนกเนี่ย
บางใบกู
หวานดนตรีทิ้งไง
หนีขอดิ
ไปละ วันนี้ต้น เอาลีไหม
เอาดิ
ไม่ให้
รู้สึกเหมือนมันจ้องข้าเป็นพิเศษเลย
ประเด็นเราบวกกันได้ยัง
ใช่พระเจ้ามีเอ็ด
มันบอกว่าให้แหวก
วานอะไรคือวาน
อะไรวานวานอะไรวะ
วาน
ขอวานหน่อยครับ
มันจะใช้อะไรเราวาน
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เดี๋ยวก็โดนแดด
เดี๋ยวก็โดนไง
มันปักหวานฟ้าเยอะชิบหาย
ระวังระวัง ดูของแป๊บ
เมื่อไหร่จะมีการบวกกันขึ้นอีกรอบหนึ่งนะ
ยังไม่ได้กินเลยแม่ เอ๊ะไป
เดี๋ยวเปิดให้ปะล่ะ
เออเราไม่เปิด อย่าเลย
<laughs>
อ่ะเอใช้
เปิดเลย
เตรียมตัวบวกเว้ย
เฮ้ยนั่น เรียบร้อยเรียบร้อยครับ เอออันตีไปแล้ว โอ้
บอกตรงว่า
ต้นบางทีก็โหดเกิน เมื่อกี้ skill ไม่ทัน
ใจเย็นต้น
ไปไหนนกไปไหน
ให้เอานกไปเดินเล่นที่บ้าน โอ้ยยิงอย่างแรงนะครับ
ขอ
ไอ้ต้น
ฮะ
เจ็บจุงเบย
รอเรียกเลยนะมึง ห้องดูมีกี่ตัวต้น
เจ็ดเอ้ยสอง หนึ่งตามหมด
พ่อมึงร้านกวนสองตัวไง
สามตัว รู้สึกต้นรวย
เอออกรูมอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกต้นนี่ลาดบ่อยมาก เฮ้ยม้าเออดิน
เอ๊ะไปหนี หนีที่น้องเล่นกู
เฮ้ย
ได้เออ ไอ้ไอ้เหี้ย
หลังเข้าหลังเข้า
แดกเรียบ
อะไร
บางคงบางทีหายแบ๊กแล้วว่าต่อ
โอ้ย จิ้มวู
ว้าว แรงมาก
บางทีก็แรงไปหมี
แรงมากมาตีตีแรงมาก ไม่แรงไปไหนวะเมื่อกี้
ต้นรักเรา
ไอ้ต้น
อยู่ได้
ทำไมต้องมาเอด้วยวะอยากรู้
ต้นชอบลาดอะ
ไม่อยากเล่นไก่ต้นพออย่างเงี้ย
ต้นชอบลาดเนี่ย แค่นี้ลาดอะ
เครียดเล่นกับแม่ง ก็คือตาเอาตัวปลอมไปตี
ต้นไม่เคยบวก รอลาดอย่างเดียว
โอ้ย แรงอย่างแรง
ใส่ช่วยชีวิต เออ
ทำอะไรกัน กดช็อตทีนึง
ไม่ช่วยเร็วกว่านี้วะ
ขอเปี้ยงหน่อย ขอเปี้ยงหน่อย เปี้ยง เออ ลาซี่บีฟอร์โหดไปไหม
โอ้เอชุดเดียวตายเหรอ
นี่เป็นผลดีของการที่ Thunder ไม่ลาดนะครับ
ใช่
จะแข่งกันจิ้มหรือไง
ดูเลย
นักเลงมานะให้ดี ดู
แล้ว
เมื่อ กี้เกิดอะไรขึ้น
Thank you ต้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทันเดอร์
มือนอนจะต้องรอด เออ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตอนนี้เคยด้วยแบ็คเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
เขาฆ่ามังกี้ได้คนน้อยยืนมาแปะตาย ไม่อยากเลย
เออ เออ ไม่ให้หนีหรอก
อ่ะ
ไม่ให้หนี
ได้เลย
จะหนีไปไหน
โอ๊ยอ่ะ
เนี่ยต้นในคิวกันสิ
ไอ้ป้อมมันอยากล้านไงเข้าใจปะ มันเกิดจนแบบไม่ให้คนอื่นเกิดเลย
เอา จิ้มทีเดียวหลับเลยอ่ะ
อ้าวคงไม่เหรอ
บางทีก็โหดไปหมี
เขาจิ้มนิดเดียวเอง เขาจิ้มยังไม่ถึงสามร้อยเลยดู
อุ๊ย เอาต้น ทำอะไร
บอกว่า ไม่
ไอ้ป้อมนั่งได้บอร์ดแบดแล้วอะ มันรัดแค่อิมมอร์ทัลอะคิดดู
โอ้กูตายเลย
เออ
เดี๋ยวดูดูกันเล่นดูกันเล่นดูกันเล่นกันเล่นกันเล่น
โอ้โหอันตีทีเดียว
เอ๊ะเขาดูเอ๊ะดูนะ
อันตีแค่ทีเดียวเท่านั้น
อืม แทบดิ้นบอกตรง นี่คือผลของการบ้าคิวนะฮะ
อันตีแค่ทีเดียวเท่านั้น
ใช่ นี่เราก็ว่าเกินเนี่ยก็ไม่คิดว่าอะไรวะ โอ้ ตีตายหนึ่ง
โอ้ยเยอะ เออ
รอรอ
โอ้ยไม่ อย่าทำเพื่อนข้านะ โอ้ยกำโทษ
แม็กแม็กเอาเลยแม็ก
จะตายมันเฮ้ยลี
อ่ะ
บอกเด้งสองดอก
คือยังเพิ่ง โทษทีครับ
โอ้โห
เอ
เล่นเสร็จแล้วบอกแล้วนะ
ครับ
เออยากได้อิมไหม
แน่นอน
ขโมยเกียนอะ
แม่งของคิงหน่อยก็ไม่ได้จะเอาของ
มันอิ่มแล้วนี่หว่าเฮ้ยขาด
ตัวตัวพี่ดูดิต้น ติว่าวไงประเด็น
แม่ดี มันเก็บคลิป
เอาเลยเร็วเนาะ อะ
ในนะเลยวันนอน
เกิดอะไรขึ้น มันกี้มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยหมี คือ ดักอะไรกัน
ดักคิวไง
ทีกูจะอินแล้ว
นาว
เติร์ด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 
อย่าตีคีฟดิต้น
อะ ไอสัตว์มังกี้
โอ้ย
เอ๊ะดูมดูมดูม
ร้อย
มันน้อยได้ดู
รถเอาเอา
ใช่เหรอดวงตกเหรอ เอ้า
เดี๋ยวเราจะมาเก็บ
อย่าเอ็น แมวตัวอย่างเงี้ย
ไปแล้ว
เขาเรียกว่าได้ของสวยรีบเอ็นฮะ
ไปแล้ว
โห
บาย
อีกสองตัวอิ่มแล้วหมี ทำไมทำตัวอย่างเงี้ย
ดูเซ่
เข้าไปแล้วนะ
ดูเซ่เราได้ดูมด้วยแหละ
เคเคเค